ครับตอนนี้ก็กำลังเอา จังหวะไทยทั้งหมด หกสิบเจ็ด จังหวะนะครับ เข้าสู่เจ้า Yamaha PSR E สามหกสาม นะครับ ซึ่งเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ สภาพสวยงามนะครับ ทำความสะอาดให้นะครับ คีย์นี่แวววับเลี่ยมเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับตัวนี้นะฮะเดิมๆเลยนะครับผม นี่ก็คือทั้งจังหวะนะครับกำลังเอาลงให้นะครับ ด้วยระบบ Host ยู เอส บี นะครับตามสายนี้นะครับ ผ่านเจ้าโปรแกรมนะครับ Microsoft Downloader นะครับ แล้วก็ลง MIDI ไปให้ สาม เพลงนะครับผม นี่ครับ Yamaha PSR E สามหกสาม เป็นซีรีส์สามนะฮะ ไล่ตั้งแต่ สามศูนย์สาม มาเลยครับ สามศูนย์สาม สามหนึ่งสาม สามสองสาม สามสามสาม สามสี่สาม สามห้าสาม สามหกสาม แล้วก็มาถึง สามเจ็ดสาม นะครับผม อันนี้คือซีรีส์สามนะครับ อ่า ก็ประมาณ อ่า ประมาณ เจ็ดแปด generation นะครับผม นะฮะ ราคาใหม่ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็ ก็จะเป็น สามเจ็ดสาม นะครับผม นะครับ ราคามือสองก็ขายกันเบาๆครับตัวนี้ ใช้เล่นใช้แห่ได้อย่างดีนะครับ อ่า ใช้เล่นใช้แห่ได้อย่างดีเลยนะฮะ โดยเฉพาะจังหวะนี้นะฮะ ลงได้เป็น สี่ห้าสิบ จังหวะ แล้วเรายังสามารถโหลดมาลงไว้ใน User ได้ถึง สิบ สิบ User เลยนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าลงได้เยอะพอๆกับ สี่หกสาม เลยนะฮะ อ่า พอกับซีรีส์สี่นะครับ นี่โบโลโลกำลังไหลเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้ก็บีกินนะครับ บีกิน อ่า บีกินลูกทุ่งสตริงนะครับ ครบหมดครับ อ่า นี่ครับ บีกินนะฮะ กำลังไปนะฮะ ใส่เข้าไปไล่เข้าไปนะครับ สุดยอดครับตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้น่าฝึกนะครับ อ่า ให้คุณลูกคุณหลาน หรือจะเอาไปไว้ใช้เล่นใช้แห่นะครับ รุ่นนี้ ไม่ ไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูเลยนะฮะ ใช้งานได้อย่างดีนะครับ อ่า นะครับ ออกแบบมาอย่างดีเลยครับตัวนี้นะครับ ตะลุงนะครับ ตะลุงไปแล้วนะฮะ ตะลุง ตะลุง นะครับ นี่ฮะ สามารถฝังเข้าไปเลยนะฮะ ในเครื่องได้เลยได้ถึง ห้าหกสิบ จังหวะนะครับ เพราะว่า memory ของเขานี่ได้ถึง เอ่อ หนึ่งจุด ห้า เมกะไบต์เลยนะครับ นี่จังหวะสตริงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยววิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวผมก็จะบอกอยู่นะฮะ ว่าจะทำแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวต้องให้โหลดเสร็จก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ใครสนใจก็กิ้งกังโทรมานะครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสอง ห้าแปดสี่เก้า นะครับ สำหรับ Yamaha PSR E สี่หกสาม นะครับ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อลูกให้หลานนะครับไว้ได้เล่นนะครับหรือจะเอาไว้ฝึกเล่นนี่ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเสียงเปียโนนี่เพราะมากนะครับผม จังหวะในเครื่องมีมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบกว่าจังหวะนะครับ แล้วก็เสียงที่อยู่ในเครื่องนี้ก็มีตั้งตั้งสองร้อยสามสิบกว่าเสียงนะฮะ ไม่น้อยเลยนะครับสองร้อยสามสิบกว่าเสียงนะครับผม Music Database ก็มีเยอะนะฮะประมาณ ร้อยกว่าเพลงนะครับผม สุดยอดเลยนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่ MIDI ลงไปสามเพลงให้ก่อนนะฮะ มีเพลงอสงไขยนะครับของคุณ ของคุณฝนแล้วก็ โดดีดงนะครับแล้วก็ตามด้วยสหายสุรานะฮะเป็นเพลงที่ดังๆนะก็ใส่ให้ไป ให้ไปร้องได้รำได้นะฮะเล่น MIDI ได้ด้วยเลยนะครับผม นี่ครับสวยงามครับตัวนี้นะฮะ ตอบโจทย์คนชอบใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะซื้อไปไว้ติดบ้านติดเรือนหรือเอาไปไว้แห่ ไม่เสียหลายแล้วครับนี่สามช่านะครับโดยเฉพาะสามช่านี่ใส่เยอะนะฮะ จอเข้มสีสดใสนะฮะ ตัวนี้ครับไม่จุกจิกครับไม่จุกจิก นะครับ พร้อมส่งเลยนะครับตัวนี้พร้อมส่งพร้อมอะแดปเตอร์แท้ของ Yamaha เลยนะครับผมนี่ครับอะแดปเตอร์นะครับ ใครสนใจอย่ารอช้าครับกิ้งกลางโทรมาครับ นะครับกับลูกเล่นของเจ้าตัวนี้นะครับ เสียงดีนะฮะเสียงดีเดี๋ยวก็จะเสนอไปในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาจังหวะลง Yamaha E สามหกสาม ครับผม